สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์กระเป๋า Nano Wallet สีน้ำเงินใบใหม่ของแอมนะคะ ก่อนหน้านี้แอมจะใช้สองสีนี้ค่ะ Garnet Red Wine กับสีชมพูบานเย็น แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนรีวิวสีนี้ค่ะ แล้วก็แบบทนความน่ารักสดใสไม่ได้นะคะ เลยต้องจัดตามค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอมพกติดกระเป๋าเลยนะคะ เพราะว่าใส่ได้ครบค่ะ ทั้งแบงค์บัตรนะคะ แล้วก็เหรียญค่ะ ใบเล็กๆกระทัดรัดน่ารักมากเลยค่ะ รุ่นนี้ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่แอมพกติดกระเป๋าตลอดเลยนะคะ Personal Name Card Holder ค่ะ ใบนี้นะคะก็แอมก็จะใส่พวกบัตรสะสมบัตรสมาชิกนะคะ นามบัตรเห็นใบเล็กๆแค่นี้นะคะ แต่จุมากๆเลยนะคะ ใบนี้นะคะเป็นใบที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจว่าใบละเป็นพันค่ะ แต่จริงๆแล้วราคาเพียง แปดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ สาม ใบนะคะ เหลือใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แถมส่งลงทะเบียนให้ฟรีด้วยค่ะ